เย้สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยกำลังจะไปซักผ้ากันมาแล้วพวกเรานี่ เป็นซักผ้า simulator นะครับ <laughs> เป็นการจำลองนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเสื้อผ้าก็เยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเราขอจองที่ก่อนดีกว่าอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่ อย่าไปเหยียบตรงนั้นสิ ตรงนี้มันเสื้อผ้านะของลูกค้านะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะพอเราได้ที่แล้วยังไงต่ออ๋อมี edit ด้วยดูปึ๊บ เราสามารถ edit ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยศูนย์บาทเลย แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์วางได้เหรอ อ๋อ อันนี้ปิดเปิดนะครับเฟอร์นิเจอร์นี่ อ่ะโอเค แล้วยังไงต่อ โอ้แกรนนี่เริ่มซักผ้าแล้วเหรอ เราต้องมาหยิบเสื้อผ้าใช่ไหมจึ๊บ อ่ะ สีเขียว พอเราครบได้ห้าแล้วปุ๊บ แล้วเราก็ต้องไปที่ของตัวเองนะครับ ตรงนี้ อ่า มาซักนะครับ ดึงเก็บได้ไหมอ่า เรียบร้อย นี่ไง อ่า แล้วก็ซักนะครับ ก็จะหมุนหมุนหมุนเป่าอยู่ตรงนี้ อ๋อทำไมเครื่องมัน เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเครื่องมัน เครื่องมันเก่าจังเลยอ่ะ อ๋อหรือว่าเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าสะอาดป่ะนะ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเสื้อผ้าไปหย่อนตรงนั้น อ่าง่ายๆนะครับ basic มาก ปุ๊บ วาง อ่า เราก็จะได้เงินเป็นค่าตอบแทน โอเค เข้าใจได้แล้ว อ๋อ ตรงนี้เป็นซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ โอเค เข้าใจได้นะครับ ตอนนี้พวกเราลุยกันดีกว่า เก็บเสื้อผ้านะครับ ตึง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 มันได้แค่ห้าชิ้นเองพวกเรา จึ๊บ นี่ เก็บใส่นะครับ แล้วก็ซักผ้าปุ๊บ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 เออ ถ้ามีเยอะกว่านี้มันน่าจะเร็วขึ้นนะ แล้วมันเก็บต่อได้ปะ เก็บไม่ได้ ต้องรอซักเสร็จก่อนเหรอ โอ้ไม่ แสดงว่าเราต้องไปซื้อนะครับพวกเรา อ่ะ ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ เสื้อผ้าได้แล้ว ขอซื้อเครื่องซักผ้าหน่อย มาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้อันใหม่ โอ้โห อันนี้อันเก่ามาก <laughs> โอ้โห อันนี้อันที่เราน่าจะใช้อยู่นะ เราซื้ออันนี้เลยดีกว่า อ่ะ โอเค บาย เรียบร้อย น่าจะไปส่งแล้วนะ แล้วยังไงต่อเนี่ย จึ๊บ edit อ๋อ นี่ไงมาแล้ว แล้วเราก็วางใช่ไหม place วางเลย เรียบร้อยดู โอ้โห มีสองตู้แล้วนี่ไงเราก็เก็บเสื้อผ้าก่อน โอ้โหทำไมเสื้อผ้ามันน้อยจัง แกนี่อย่าแย่ง อันนี้ของฉัน จึ๊บ จึ๊บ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 สาม แล้วก็สี่ ห้า อ่า ครบแล้วนะครับ มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ดู นี่ไง
Oh my god!
คนส่งเสื้อผ้ามาเรื่อยๆนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเป็นสีนั้นน่ะ สีเขียว โอ้ ส่องสว่างเลยอันเนี้ย ของเราเต็มนะครับ เดี๋ยวขอไปหย่อนก่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวไปเก็บ ถึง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 อ่ะ เรียบร้อย โอ้ ดูดิ เสื้อผ้าเรืองแสงนะครับ แสดงว่าต้องได้เยอะกว่าปกติแน่เลย ปึ๊บ เก็บอันนี้สีเขียว ถุงมือเหรอหรืออะไรอ่ะจึบเก็บแล้วนะครับ มันเป็น emerald นะครับ ดูแล้วเราก็ใส่น่าจะได้เยอะขึ้นนะ เออใส่เข้าไป อ๋อ ขาดอีกสามจึ๊บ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 นี่เก็บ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 โอเค ได้มาสามแล้ว ยัดใส่จึ๊บอันนี้ก็เอาไปส่งนะครับ ตรงนู้นรอด้วยครูวาดีมาส่งเหมือนกัน อ่า นี่ตรงนี้เลย จึ๊บหย่อนลงไป อ่า แกนี่ เครื่องซักผ้าอันใหม่เหรอเนี่ย เป็นตารางหมากรุกเลย พวกเราของเรายังเป็นสีขาวอยู่เลยอ่ะ อ่านี่เก็บก่อนจึ๊บ แล้วเราก็วิ่งนะครับ อ๋อ กดชิปได้เพิ่งรู้ โอ้โห นี่ครับ ไป เจอเจอเจอเรียบร้อยหกสิบสองโอ้โห รวยกว่าเดิมอีก มีคนมาส่งอีกแล้ว ว้าว เก็บเก็บเก็บได้โกแล้วครับ ตอนนี้ เรามาซื้อของเพิ่มกันดีกว่าจึ๊บอันนี้นะครับเครื่องซักผ้าเดี๋ยวนะ อันนี้แบบไม้ อันนี้ห้าสิบนะครับ ซื้อได้อยู่เก้าสิบแบบอิฐ อันไหนดีอะนี่ร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบงั้นเอาแบบอิฐแล้วกัน มีเงินอยู่ร้อยสามสิบสี่นะครับมาซื้อไป แล้วก็ตะกร้าก็ซื้อเพิ่มนะครับ ตะกร้า โอ้โห สีชมพูร้อยห้าสิบแน่ แต่ว่าได้เพิ่มสิบห้า อันนี้สักสิบแล้วกัน อันนี้ไปก่อน มีตังแค่นี้นะครับปุ๊บแล้วก็ออกไป โอเค เรียบร้อยแล้วโว้เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ดู เนี่ย จึงจึงจึงดูดมาเองเลย โดยไม่ต้องกดนะครับ โอ้ง่ายมากๆ แล้วเราก็วางตรงนี้ อ่า เป็นไง โอ้สบาย แต่ใช้ได้สิบห้าวิ โอ้มีเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน วางก่อน วาง ปึ๊บ เรียบร้อย วางแล้ว เก้าวิ เก้าวิ เก็บ เก็บเร็ว จุบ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 อ่า มาแล้ว จุบ โอเค แล้วเราก็ไปใส่ตรงนี้นะครับ นี่ยิ่งอัปเกรดยิ่งแบบว่ายิ่งรวยนะเนี่ย จึ๊บ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอาไปวางไว้ก่อน โอ้ ตรงนี้ก็มีสีทองแกรนนี่เก็บเร็ว นี่เสื้อผ้าสีทอง ว้าว แกรนนี่บอกเก็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้เต็ม งั้นฉันจะเก็บเองนะ ทำไมเอาอ่ะ มาแล้ว นี่วิบวับวิบวับนะครับ โกสวิตเตอร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บให้หมด เก็บให้หมด อ่า นี่ครับ เราก็เก็บเสื้อผ้าได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเอาตะกร้าใหม่เข้ามาแล้ว อันนี้ก็ใส่ไปเลย จึง จึง นี่นะครับ เครื่องซักผ้าแบบอิฐนะครับ เออ มันมีแบบคูณสองด้วยนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน ปึ๊บ คูณสองมันเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเก้าเก้าหรอ อ่ะ ซื้อร้อยเก้าเก้าละกันนี่ ปึ๊บ บาย มีคอยเท่าไหร่ คอยคูณสอง คอยคูณสอง หกร้อยเก้าเก้า ว้าว เอาดีไหมอ่ะ อ่ะ ซื้อละกัน หกร้อยเก้าเก้า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้ truck คืออะไรอ่ะ Delivery เหรอ เก้าสิบเก้า จะเป็นแบบว่ารถ truck มาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซื้อมั่วไปก่อน มีเครื่องบินด้วย เครื่องบิน airdrop อะไรเนี่ย เยอะไปหมด อันนี้ไม่เอาละกัน อ๋อ นี่ไง เป็นแบบต่อตอร์ปิโดมาเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ แล้วเยอะมากๆ ดูพวกเรา เป็นไง โอ้ยอย่างเท่ เฮ้ย เอาเครื่องบินมา เอาเครื่องบินมาจะได้เท่ ดู โอ้เขาเทแบบ โอ้โห เยอะไปปะเนี่ย น้อยไปก็บ่นนะครับ เยอะไปก็บ่น อ่ะ เก็บก่อน ตอนนี้ จบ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 เก็บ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 เร็วพวกเรา ตอนนี้กอบโกย เดี๋ยวค่อยโกยอีกทีนะครับ ตอนนี้ฟูอยู่ตะกร้าเต็ม ตะกร้าเต็มนะครับ ตอนนี้ ไป เก็บต่อ ไม่รอแล้วจ้า อ่ะ เราใส่ไป จึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ไหนลองเครื่องบินมั่งนี้ yes buy สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ดูซิว่าเครื่องบินต่อตอร์ปิโดจะมาไหม AirDrop AirDrop อ๋อนี่ไง
Oh my god.
มาแล้วเครื่องบิน ของต่อตอร์ปิโดเป็น AirDrop นะครับ ดู ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันจะยังไงอ่ะ เราต้องเก็บเหรอ นี่แกรนนี่ครูบอดี้มาดูข้างนอกสิ เนี่ย เห็นไหม AirDrop ดู ว้าว ดู เสื้อผ้าเก็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันเต็ม ครูบอดี้เอาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ no โอ้แกนนี้ก็ไปเก็บมานะครับ ดู เนี่ย ของดีทั้งนั้น เก็บเรียบร้อย แล้วก็ไปซักผ้าใช่ไหมอันนี้ได้ยัง อันนี้ขาดอยู่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงนี้นะครับ ไปเก็บตรง AirDrop ก่อน ชึบเรียบร้อย โอ้แกนนี่เก็บใหญ่เลย อ๋อ มันมาแค่ครั้งเดียวนะครับ ไอ้ตรงข้างนอกหรือเปล่า คือกดซื้อแล้วมันก็มาแค่ครั้งเดียว เราว่าแม่เหล็กเนี่ย น่าจะใช้กับเอ่อที่มันตะกร้าใหญ่ๆนะ เออ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ พอเนี้ยแป๊บเดียวก็เต็มเลยอะพวกเรา อันนี้ต้องเก็บไปส่งนะครับ จึ๊บ อ่า เอาลงไปนะครับ ตอนนี้เงินเราคูณสองนะครับ เพราะว่าเติมไปเต็มนะครับ ตะกร้าเต็มไวมาก เดี๋ยวเราว่าตาหน้าไปเอ่ออัปเกรดตะกร้าดีกว่า เออ ตะกร้าแพงๆก่อน ปึ๊บ สองพันห้าร้อย ได้ยี่สิบห้าหรอ อันนี้ละกัน ห้าร้อย เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปแล้ว แล้วก็เครื่องซักผ้า อันนี้ขนาด medium โว้ medium เอ็กซ์ แอล พวกเราดูสิ ปาเป็น ห้า เอ็ม สาม เอ็ม โห ไม่น่าจะถึงนะเราอ่ะ ใครถึงนี่ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หรือว่าเออมาโชว์ใน Fanpage ต่อตอร์ปิโดก็ได้นะ เราไม่น่าจะถึงอ่ะ สามสิบ เอ็ม แน่
Oh my god.
โอ้ต้องมีเวลาเล่นเลยอ่ะ หลังๆเนี่ย ดู สองร้อยกว่า เอ็ม เป็นสีลุ้ง มีชีสด้วย โอ้โห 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 อันนี้อะไรอ่ะ นี่ก็ยัง medium อยู่นะครับ ไซส์ medium เดี๋ยว <laughs> โอ้โห ทุกคนดูนี่ดิ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่ได้นะครับตอนนี้ซื้อแบบธรรมดาไปก่อน อันนี้พันหกเฮ้ย อันนี้พอ Flyer นะครับ โอเค buy เรียบร้อย มีอยู่ห้าเครื่องแล้ว เก็บ จับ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 เก็บได้ยี่สิบนะครับ ดู พอเราแบบว่าอัปเกรดตะกร้านะครับ เสื้อผ้าก็กองมาที่หน้าเราแล้วเนี่ย <laughs> มาวางวางจึ๊บ จึ๊บมาเรียบร้อยหมดแล้วมามีคนมาส่งพอดี เก็บ นี่นี่นี่เก็บให้หมด เก็บให้หมดจึ๊บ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 เต็มแล้วนะอ่ะเราก็รอเวลานะครับ ตรงนี้นั่งรอได้ จึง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  นี่พวกเราเราเจอทางลับกันด้วยแหละ ดูสิเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่ เอาตะกร้ามาด้วย <laughs> โอ้ยยังซักผ้าไปเสร็จเหรอเนี่ย นี่มานี่สิ ฉันว่านะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะตรงหลังที่ซักผ้าตรงนี้เนี่ย ชวาโบ เดี๋ยวมีชุดปีกอะไรเนี่ย นี่พวกนายคือใครกันแน่ หรือว่าคนสร้างเซิร์ฟนี้ ไหนนี่อะไรเนี่ย ซื้ออะไรได้ปะ กดซื้ออะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้เป็นที่ลับนะครับ นี่คุณยายซักผ้าเสร็จหรือยังเนี่ย นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ อ้ออู้งานเหรออ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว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 คุณยายปล่อย ปล่อยฉันก่อนคุณยายอะไรเนี่ยโอ้จะเอาเข้าเครื่องซักผ้าโอ้คุณยายโหดร้ายมากๆเลยอะอะไรเนี่ย นี่มันเข้าไม่ได้นะ ตู้มันต้องขนาด เอ็กซ์ แอล อ่ะ ตอนนี้เราไม่มีเงินมีอยู่แค่ หกพัน เอง โอเคทุกคนก็โอ้โหรถชน <laughs> โอ้โหใครที่ชอบแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะนี่มีเพื่อนใหม่มาด้วยเห็นไหมเขารู้จักเราด้วยโอ้โห เออมาทักทายกันได้นะครับพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ กับร้านซักรีดซักผ้านั่นเอง บ๊ายบาย goodbye กัน บ๊ายบายเร็วทุกคน บ๊ายบาย วิว